สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม กลับนะครับมาบ้านนะครับมาให้อาหารนกนะครับให้น้ำนะครับซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับน้ำนี่ก็คือประมาณ ไม่เกินสองวันครับก็อยู่ที่บรรยากาศที่บ้านด้วยนะครับว่ามันจะโล่งมันจะอับขนาดไหนด้วยนะครับถ้าแบบอากาศ โล่งลมเย็นสบายก็จะได้ประมาณสามวันอยู่นะครับแต่ถ้าแบบอากาศอบอ้าวร้อนจริงๆก็ไม่น่าจะเกินสองวันนะครับจะต้องให้น้ำแล้วนะครับ วันนี้ก็เลย มาบ้านนะครับผมอาหารก็เหมือนเดิมนะครับอาหารก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์อัดอยู่แล้วนะครับอาจจะพอดีผมมีที่บ้านให้น้ำให้อะไรก็โอเคครับผมเอาน้ำให้ตลอดสองวันสองวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ นกที่คัดไว้ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ตัวครับพี่น้องครับหลังจากที่เดินดูนะครับก็จะมีตัวนั้นนะครับ ที่ถ่ายขนเสร็จแล้วนะครับก็จะเหลือสามตัวนี้นะครับที่ยังโอ้โห ขนร่วงอยู่ครับพี่น้องครับ นะสามตัวขนร่วงอยู่เลย นะครับอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นหลิวห้อยนะครับตัวนี้นะ ผมจำได้นะครับตัวนี้เป็นหลิวห้อย หลิวเยอะกว่ากุกนะครับอ่า ตัวนั้นก็จะเป็นหนึ่งกุกนะครับตัวนั้นแหละที่ถ่ายเต็มแล้วก็คือเจ้า นพเก้านั่นเองนะครับนกภูเก้าตัวแรกของผมที่ต่อได้เลยนะครับวันนั้นที่ไปกับ พ่อควรครับจานยันนะครับที่ฝนตกนะและได้นะครับเจ้านพเก้าที่ผมวิเคราะห์ว่าเป็นนกลายใหญ่ นะครับซึ่งมันจะขึ้นช้ากว่าเพื่อน แต่ไม่ได้เสียอะไรนะครับไม่ใช่ว่านกลายใหญ่ไม่ดีนะครับนกลายใหญ่ดีก็มีเยอะแยะแต่ว่ามันจะขึ้นช้าขึ้นเร็วเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นแล้วมันก็ไปเลยครับนกทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่ถ้ามันขึ้นแล้วก็คือมันจะไปเลย นะครับตรงนี้เนาะก็จะมีแค่ตัวนั้นแหละครับที่ถ่าย สุดแล้วล่ะครับเกือบสุดแล้วนะอีกนิดเดียวแต่พวกนี้โอ้โหยังยังเยอะอยู่ครับหางก็ยัง ยังร่วงอยู่เลยนะครับวันนี้ผมเอานก มาจากบ้านตัวหนึ่งครับเพื่อที่จะมาปลุกความคึกขนองให้เขาหน่อยนะครับแต่ผมดูแล้วโอ้โหไม่น่าจะ ไม่น่าจะคึกครับนกเพราะว่านกถ่ายขนนะครับยังไม่เสร็จครับแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะมีก็ได้แต่ตัวนั้นนะเจ้า นพเก้านะครับน่าจะน่าจะเล่นให้ดูนะครับผม น่าจะเล่นให้ดูอยู่เพราะว่าหางอะไรขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับเนาะเหลือแต่สุดนะครับแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเอานกอีกตัวหนึ่งครับที่เอามาจาก บ้านด้วยนะครับผมเอามา สร้างความคึกให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะ โอ้ตัวนี้เสียงเล็กดีครับพี่น้องครับ หองๆเลยแหละ นี่ อ่าตัวนี้เสียงกลางนะครับเสียงกลางลงมาหองๆนะครับ เป็นริ้วนะครับเป็นริ้วเป็นริ้ว นะครับติดริ้วเยอะอยู่นะครับ แต่คันพอครับนกตัวนี้ นะครับมีริ้ว เดี๋ยวถ่ายขนเสร็จนู่นแหละครับพี่น้องครับค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งเนาะ ครับก็มาดูนะครับตัวของ เจ้านกพระเก้านะครับซึ่งเป็นนกลายใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า ถ่ายขนนะครับถ่ายขนเกือบจะสุดแล้วครับพี่น้องครับแบบนี้คือเอาไปสามารถที่จะไปฟอร์มได้เลยนะครับเอาไปฉีดน้ำไล่น้ำได้เลยครับพี่น้องครับนี่หางนะครับอีกนิดเดียวครับเห็นไหมครับอีกนิดเดียวก็จะสุดแล้วนะครับ อ่ะนี่แหละ นะครับตัวนี้ที่จะได้เล่นนะครับ นกตัวนี้นะครับผมนับดูอายุกรงนะครับตั้งแต่ได้มาก็คือ อ่าตอนนี้ปีเข้าปีเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับ นะปีเจ็ดเดือนแล้วนะนกตัวนี้นะครับพร้อมที่ฝึกเลยนี่สุดนี้ก็คือเอาไปไล่เลยนะครับเนาะเป็นเฉลยเจ้าสองนะครับนกอ่า ภูเก้านะครับที่อาจารย์ยันพาไปครั้งแรกเลยครับผมที่ผมต่อได้นกภูเก้าเนาะ ก็เลยได้ตัวนี้มาแบบเข้าแบบวันนั้นฝนตกนะครับถ้านั้นท่านลองไปย้อนไปดูคลิปก็ได้นะครับผมคลิปเก่าๆที่ผม ไปต่อเจ้าตัวนี้มานะครับเข้าแบบงงๆครับผมฝนตกก็ยังเหยียบอยู่ผมก็ยังงงอยู่ครับนกตัวนี้ถือว่าจิตใจมันมันโอเคนะครับคือไม่ได้ยินเสียงนะครับได้ยินแต่ คือได้ยินเยอะอยู่ตอนนั้นไม่รู้ว่านกตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับมันเข้าแล้วทีนี้ฝนมันตกมานะครับทีนี้ นะก็จะไปเอานกลงนะครับทีนี้มันก็เลยแบบ อ่าเห็นนกติดพะเนียดนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าเอาคลิปนั้นนะครับให้ดูนะครับมันฝนตก นะครับเนาะตัวนี้ก็เลย ใส่ชื่อว่าเจ้านกปะเก้านะครับเป็นลายใหญ่นะครับนี่แหละตัวเนี้ยที่บอกว่ามัน ลายมันหนาครับผมลายใหญ่นะครับมันขึ้นช้าครับปีปีเจ็ดเดือนนะครับกว่าจะขึ้นนะครับกว่าจะได้เห็นนะช่วงปีสองสามเดือนนะครับแบบไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับนก นะเพิ่งจะมานี่แหละครับถ่ายขนล็อตนี้เสร็จนะครับอ่านี่แหละ เดี๋ยวนี้ใกล้จะครบ สองขวบแล้วครับเนี่ยเนาะก็คงจะอายุดีๆเลยแหละนะครับเนาะ ฮะอันนี้ก็ถือว่ามีกำลังใจครับพี่น้องครับถือว่ามีกำลังใจนะมาเห็นนกที่ ตัวเอง คัดไว้นะครับเหลือเท่านี้นะครับแล้วมันเหลือจำนวนที่พอมาได้ยินได้ฟังแล้วมัน อ่ามันเป็นแบบนี้ครับมันเห็นพัฒนาการเงี้ยมันก็โอเคครับพี่น้องครับ นะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเล่นไปอะไรส่วนจะหมานจะอะไรนั่นอีกเรื่องนึงนะครับถ้าเราคัดได้ประมาณนี้แล้วเนี่ยมันถือว่ามันโอเคแล้วนะครับมันผ่านมันอะไรแล้วเนาะอ่าอันนี้ก็ ฝากนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ ทำคลิปนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับแล้วก็จะ ช่วยกันนะครับวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้ข้อมูลเสริมเพิ่มเติมนั่นเองเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้อง น้องๆนะครับเอาน้องๆเลยน้องๆมือใหม่เลยนะครับที่กำลังหัดเลี้ยง นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการคัดในการฝึกนั่นเองเนาะจะได้ไม่ท้อครับถ้าเกิดท้อก็ดูคลิปผมนะครับเพราะว่าช่องผมนี่คือได้ก็คือได้นะครับไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็คือต้องลงเหมือนเดิม นะครับจะไม่ค่อย นั่นนะครับไม่ได้ก็ลงได้ก็ลงครับนั่นคือความจริงเนาะที่ เป็นสิ่งไม่ตายนะครับนั่นแหละ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยเราท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ